ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้นะครับพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับจะพามาแนะนำกับเมนูอาหารนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับคือผัดกะเพราเนื้อใส่เห็ดหอมนะครับมีเห็ดหอมน้ำเด้อครับเด้อนี่เห็นปะครับมีเห็ดหอมน้ำนะครับโอ้ยบักเขือเครือก็มีนะครับหลายอย่างมากสุดยอดนะครับมึงดูครับองค์ประกอบนี่โอ้โหพริกนะครับแม้กระทั่งแครอทนะครับนี่คือต้มข้าวโพดนะครับผักสลัดอีหยังมีหมดบ่บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับ มาจวดกันเลย มาจวดกันเลยครับ อาหารประจำเผ่าครับข้าวเหนียวนะครับ <laughs> มาจวดกันเลยอุ้ยเป็นตาแซ่บคักขนาดครับมื้อนี้นะครับอืมอืมอืมข้าวเหนียวนะครับเด้อไปเรื่อยๆนะครับบ่ต้องคำไงเดี๋ยวมันคาคอนะครับอืมอืมนะครับแซ่บคักขนาดนะครับแครอทเดี๋ยวเขาก็กินกินกับน้ำมันผักกินได้หมดนะครับเนาะมีประโยชน์นะครับอืมเสียใจแซ่บคักขนาดครับน้ำนะครับนี่นะครับผักบรอกโคลีบุ้ยสื่อฝรั่งพร้อมนะครับมากินกับอาหารอีสานนะครับสุดยอดมากอืมถ้าอยากให้แซ่บนะครับเด้อเขาตักตักให้น้ำมันผสมน้ำนะครับอืมอืมนะครับผักสลัดก็กินได้เด้อครับเด้อนะครับไอ้ที่สำคัญนะครับเนี่ยของแซ่บนะครับข้าวโพดอ่อนสุดยอดขนาดครับนี่นะครับสุดยอดขนาดข้าวโพดอ่อนหน่อยๆนะครับเปลือกมันก็ให้หมดไอ้แม่งกินซะหลายขนาดครับเฮ็ดมาเพื่อแฟนเพจทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับทีมงานพี่จ่าพากินพาเที่ยวจะกินหมดเด้อพี่จ่าพนะเขาถ่ากินอยู่นะครับตักน้ำใส่น้ำ อืม มักหลายครับข้าวโพดอ่อน อืม ผักนะครับเรื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นะครับลูกผัก อันนี้พริกหวานครับพริกหวาน ลองมึงพี่จ้าสกินพริกหวาน นะครับ พริกหวาน ของแท้นะครับนี่ซอยใส่นี่เรียบร้อยแล้ว รอมึง มันสิหวานแท้บ่โอ้ยพี่กาตัวกันบ่วะ หวานของแท้บ่มารอมึงครับ ครับ อืม เหมือนครับหวานของแท้บ่ อืม หวานของแท้นะครับหวานของแท้ นะครับไปเรื่อยๆ แซ่บคักขนาดนะครับ นี่ผัดกะเพราเนื้อนะครับผัดกะเพราเนื้อโอ้ใส่เอียงต่างๆนานาหลายครับบักเขือพริกหวานเอียงต่างๆเห็ดหอมเอียงต่างๆเยอะแยะมากมายครับ สามารถเฮ็ดกินกับลูกกับหลานได้เด้อนะครับของลูกกับหลานได้ สลัด นะครับ อื้อหือ แค่รสผมกะ ว่ากินปันไดนะครับส่วนมากผมจะมาข้าวโพดอ่อน นะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับใครเห็นคลิปนี้เมนูนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับเด้อรอชมว่าเมนูต่อไป สิเป็นเมนูหยัง จวดกันต่อครับ นี่เอาเลย เยี่ยม